สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sport108ไลฟ์นะครับวันนี้มาพบกันหลังเกมสำคัญเช่นเคยนะครับในทุกๆเกมที่ทีมชาติหรือว่าสโมสรมีแมตช์ที่น่าสนใจเราก็จะกลับมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันใน Sport108ไลฟ์นะครับวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดประเดิมสนามใน ACL Elite ฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ประเดิมด้วยชัยชนะนะครับเอาชนะยะโฮดารุนทักซิมไปได้นะครับ2-1นะฮะคิดเห็นกันอย่างไรดูแล้วเป็นยังไงบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้รวมไปถึงไทยลีกด้วยแล้วก็ถ้วยเอเชียด้วยนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราอาลีฟุตบอลสโตร์เดี๋ยวนี้ผมใส่อาลีเป็นภาษาไทยนะโยนะฮะ
อืมใช่ครับ
ดูแบบเต็มๆไปเลยนะฮะลูกฟุตบอลมอเทนนะครับคุยแบบโหน่งโถก่อนสร้างนะครับของ เซียโหน่งที่เขามี ธุรกิจทำบ้านนะครับสร้างบ้านใครที่เข้าไปดูในเพจคุยแบบโหน่งโถก่อนสร้างเนี่ยคุณจะได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ อ่ะไทยถาวรวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับนี่คือผู้สนับสนุนของเรานะครับท่านผู้ชมก็ร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับนานๆเรามากันทีหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้มาแบบทุกวันนะครับแต่ว่าก็จะมาทุกๆครั้งที่มีทีมฟุตบอลมีเกมการแข่งขันที่มันสนุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นYouTube จะได้เด้งเตือนนะครับคุณบัชบอกว่าสปอนเซอร์วันนี้ต้องเป็นเครื่องดื่มตาช้างแน่เลยถึงมีไลฟ์พูดคุยในเกมวันนี้ช้างเป็นสปอนเซอร์เราอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับแม้ว่าบุรีรัมย์จะเป็นผู้สนับสนุนเป็นช้างก็ตามนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับบอกว่าเสื้อที่พี่ปูเป้ใส่อาริของแท้ใช่ไหมครับโอ้โหแชร์แน่นอนครับ ผมมีสปอนเซอร์เป็นอารี่แล้วผมไปใส่เสื้ออารี่ปลอมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะ
<laughs>
นะครับแล้วอารี่ก็คงไม่มีใครปลอมมั้งหรือมีนะฮะคุณปูปิติปัญโยบอกว่าสวัสดีครับพี่ปูพี่โยไม่ได้เข้ามาดูนานมากเลยติดภารกิจงานครับไม่เป็นไรนะครับดูย้อนหลังก็ได้นะครับถ้าติดภารกิจนะครับคุณพีเคบอกว่าแบงค์คือตัวเปลี่ยนเกมสุดๆยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะฮะ แหมน่าเสียดายว่า ในช่วงที่ทีมชาติไทยลงสนามเนี่ยเขายังไม่สมบูรณ์นะครับถ้าสมบูรณ์ผมว่าสุพนัทเหมือนตาก็คือตัวหลักนั่นแหละ ไปลุยกันเลยครับวันนี้เกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียนะครับ
ครับ
ของซีซั่นนี้บุรีรัมย์จะไปได้ถึงไหนดูจากเกมนี้
ใช่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับยะโฮใครจำได้บุรีรัมย์เคยเจอยะโฮในรอบ 16 ทีมมาแล้วนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ชนะแล้วก็ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับวันนี้บุรีรัมย์ส่ง 11 ผู้เล่นเป็น 10 ผู้เล่นต่างชาติผมใช้คำว่า 10 ผู้เล่นต่างชาตินะครับเพราะว่ามีสุพนัทเหมือนตาคนเดียวที่ลงในฐานะนักเตะไทยนะขณะที่เคนเนตดูก็เนี่ย
ครับ
ลงทะเบียนใน สัญชาติออสเตรเลีย นะครับ
ครับ
ในนามของผู้เล่นต่างชาตินะครับก็วันนี้ผู้รักษาประตูนิวเอเทลิตนะครับเซนเตอร์แบ็กนี่โกมายองซ็อกเคนเนตดูก็แล้วก็เคอร์ติสกูสนะครับนี่เท่ากับว่าหลังของไทยเนี่ย หลังของบุรีรัมย์นี่มีออสเตรเลีย2เลยนะครับคือเคอร์ติสกูสกับเคนเนตดูก็นะครับขณะที่วิงซ้ายเป็น
อือฮึ ครับ
เซนแพตติมานะครับเป็นลูกครึ่งต้องบอกว่าเป็นนักเตะอินโดนีเซียเกิดที่เนเธอร์แลนด์นะครับวิงขวานี่เป็นฟิลิปสตอยโควิชนะครับมอนเตเนโกรคราวนี้กองกลางเกรันคาซิตนะครับเป็นปีเตอร์ซูดแล้วก็โรเบิร์ตซูดนะครับ3คนเนี่ย2คนมาจากออสเตรียแล้วก็
อืม
ออสเตรีย ทั้งคู่นะครับ ขณะที่หน้าเป้าอีกหนึ่งคนนอกจากสุพนัทก็คือกิเจเม่บิสโซลี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวที่สุพนัทน่าสนใจนะเพราะว่าเบียดสุภชัยใจเด็ดลงสนามก่อนด้วยนะครับ
ครับ มันพอโควต้าของ
ครับ
เอเชียเขาเปิดให้ใช้ตัวผู้เล่นต่างชาติได้เยอะๆเนี่ยมันก็ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยยังไงก็ชอบเชียร์นักเตะไทยเพราะดูคอมเมนต์ครับนอกจากสุพนัทจะเล่นได้ดีจริงแล้วเนี่ยนะครับคนก็จะคอมเมนต์ถึงสุพนัทเพราะว่าจับตาแล้วก็เชียร์นักเตะไทยไงอ่ะไปดูเกมกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับส่วนยะโฮนิดนึงนะครับยะโฮเนี่ยส่งนักเตะมาเลเซียแท้ลงสนาม1คนพี่บูแล้วก็มาเลโอนสัญชาติอีก3คน
ครับ อ่า
ก็
สูตรเดียวกันสูตรเดียวกัน
นับ1 คนนะ
สูตรเดียวกันอ่า
สูตรเดียวกัน ใช้คำว่าสูตรเดียวกันดีกว่านะครับ
ครับ
เริ่มไป27นาทีเนี่ยยะโฮส่งบอลเข้าตะข่ายก่อนเลยนะครับ จากการยิงของฟิกูเรโดนะครับแต่ว่าไปดู VAR เป็นลูกล้ำหน้านะครับ27วิเท่านั้นเอง ก็ไม่ให้ประตูนะครับยัง0-0หลังจากนั้นเนี่ยนาทีที่6บ้างกิเจเม่บิสโซรี่ครับก็คราวนี้ไปดู VAR เป็นลูกล้ำหน้าของบุรีรัมย์บ้าง นะครับยังเป็น0-0แต่ว่าเป็น2ครั้งที่2ทีม ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนาทีที่28ยะโฮขึ้นนำ 1-0 ครับจากจังหวะเตะมุมนะครับ จอห์นโอลาซาบาวเนี่ยได้โหม่งนิวเอเทลิตปัดมาเข้าทางอันโตนิโอคริสเตียนยิงเข้าไปนะครับเป็น1-0หลังจากนั้นสุพนัทนาทีที่44เกือบยิงประตูตีเสมอแต่ว่าทำไม่ได้นะครับครึ่งแรกตาม0-1นะครับครึ่งหลังสุพนัทเหมือนตา
อืม ครับ
ตีเสมอนะครับยิงของสุพนัทนาทีที่50เป็น1-1แล้วก็ 2-1 นาทีที่54บุรีรัมย์แซงสุพนัทจ่ายให้กับโรเบิร์ตซูดยิงนะครับเป็น 2-1ก็
อืม
3-4 นาทีเองที่ยะโฮเสียสมาธินะครับ
ครับ
เสีย2ประตูแล้วก็นาทีที่70บิโซลี่หลุดเดียวไปอีกนะครับแต่ว่า
อืม
จบไม่ได้นะครับ74ก็พักสุพนัทเหมือนตา ออกนะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดลงสนามแทน78เนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งดูบุรีรัมย์ได้จุดโทษนะจังหวะที่สุภชัยถึงบอลก่อนผู้เล่นของ ยะโฮโดนเหมือนโดนกระแทกโดนผลักล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษก็จะยิงกันแล้วล่ะแต่ว่า VR ทักมาผู้ตัดสินไปดู
ครับ
VR
อืม
สุดท้ายก็ไม่ให้จุดโทษนะครับเขามองว่ามัน
อืม
จังหวะไม่น่าจะแรงถึงขนาดได้เป็นจุดโทษนะครับ ก็จบเกมนะครับ2-1บุรีรัมย์เก็บ3คะแนนแรกใน AFC Champions League Elite นะครับโอ้โห
อืมอืม
ผู้รักษาประตูอย่างนิวเอเทลิตโหเหนียวมากเซฟ 3-4 ทีบุรีรัมย์ได้ 3คะแนนนี้มานะครับพร้อม
ครับ
เงินประมาณ3ล้านกว่าบาทโอ้
นัดเดียวนะนัดเดียวนะนัดแรกนะ
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
มันสำคัญตรงนี้ฮะมันสำคัญตรงนี้ว่า
ใช่ใช่ใช่
ฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ยนะครับเล่นทุกนัดมีตังค์ทุกนัดนะครับแล้วมันเป็นเหตุผลที่ว่า
ใช่ครับ
อ่ะทำไมเขาถึงต้องทุ่มดึงตัวเอาตัวต่างชาติเข้ามาเล่นเต็มไปหมดเลยอย่าว่าแต่ไทยเราเลยนะครับอย่าว่าแต่บุรีรัมย์เลยยะโฮเขาก็ทำอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันกลายเป็น
อืม
การแข่งขันที่ต้องชิงทั้งเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆนะครับปีที่แล้วบุรีรัมย์ก็ได้ไปหลายสิบล้านนะจากรายการนี้นะฮะ
อืม
ก็
ใช่ครับแล้ว
ต้องเข้าใจว่าเราเตรียมทีมเพื่อไปเล่นในการแข่งขันฟุตบอล
อืม
ที่ต้องต่อสู้กันแบบไม่แทบจะไม่จำกัด
ใช่ใช่
ชนชั้นชนชาติอะนะ
ก็ขอให้มีการวางแผนที่ดีพีเม็ดเงินเข้าสู้นะครับคือทีมที่พอเข้ารอบแบ่งกลุ่มเข้ามาเล่นในถึงตอนนี้ของ
ครับ
AFC Champions League Elite เนี่ยได้ประเดิมก่อนเลย
อืม
800,000 เหรียญนะโอ้ 800,000 เหรียญก็ประมาณ
ครับอืม
26ล้านนะแล้วก็โบนัสต่อนัดเนี่ยตี
อ่า
100,000 เหรียญ 100,000 เหรียญก็ 3 ล้าน
ครับ
2ประมาณนี้
อืม
ก็บุรีรัมย์รับไปก่อนเลยประมาณโหจะ30ล้านแล้วนะ
อ่าฮะ อืมอืม
เดิมเข้านี่แล้วก็บวกกับชนะนัดนี้นะครับก็ไม่รวมค่าบาทผ่านประตูก็เรียบร้อย
อืม
ไปประมาณเกือบ30ล้านละ
ครับ นี่แหละฮะการได้เล่น
ทะลุแน่นอนปีนี้
การได้เล่นถ้วยเอเชียนะครับ คุณโฮมไอโซเลชันเขาบอกว่าลูกสุดท้ายที่นิวบล็อกลูกของเบิร์กสันได้เนี่ยเหมือนภาพเก่าปีที่แล้วมาเล่าใหม่เลยเดจาวูมากอืม
ใช่ครับ เก่งมากผมบอกให้ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์นิวอิตาลี
ครับ อือหือ คุณพีเคบอกว่าแบงค์คือตัวเปลี่ยนเกมสุดๆเลยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง คุณอธิวัฒน์บอกว่าสุพนัทสมราคานายแน่มาก
ครับ
นะครับ
อืม
อ่ะคุณทินพัฒน์บอกว่าบุรีรัมย์ตายโคตรยาก ข้อดีของบุรีรัมย์คุณว่าบอกว่าแบงค์แม่งสุดจัดอ่ะคือคนชม สุพนัทเยอะนะครับจริงๆแล้วสุพนัทเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ครบเครื่องอยู่ละนะครับเป็นนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าที่ธรรมชาติที่สุดคนหนึ่งต่อจาก
ครับ อืม
ธีรศิลป์แดงดานะผมว่า
ใช่
เซนส์ฟุตบอลการเข้าทำอะไรต่างๆนานา
อา
ผมว่าเขาเป็นเบอร์ต้นที่น่าจะพิสูจน์ตัวเองได้
<clears throat> ครับ
แทนช่วงที่ธีรศิลป์แดงดาปลดระวางผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่า
ใช่
เขามีโอกาสไป อยู่กับ เลสเตอร์ไปตั้งแต่ยังอายุน้อยๆไปเล่นในต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันไปไม่ถึงยุโรป แต่ว่ามันก็เหนือในระดับเอเชียผมว่านะจริงๆผมอยากเห็นเขาไปญี่ปุ่นนะผมว่าถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสลงตัวจริงที่ญี่ปุ่นจะไม่โดนดองเนี่ยแม้คุณเนวินจะไม่เชื่อว่า
อืม
ไปแล้วจะมีใครที่ รอดได้นะครับที่ญี่ปุ่นสุภโชคก็โดนจับนั่งแต่ผมว่าสุพนัทเนี่ยน่าลุ้น
ครับ <chuckles> คือตำแหน่ง มันก็เสียวไส้นะพี่ปูตำแหน่งของสุพนัทเนี่ย
เข้าใจมันยากอยู่แล้วอ่าฮะ
มันเป็น ตำแหน่งใช่มันเป็นตำแหน่งหน้าเป้าที่แข่งกับพวกบราซิลพวกยุโรปที่แบบเด็ดเด็ดจัดๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งขนาดญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใช้นักเตะญี่ปุ่น
ครับ อืม อืมอืม
สักเท่าไหร่ด้วยอะในตำแหน่งนี้ซึ่งก็ต้องลองดูซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเคยไปพิสูจน์ที่ยุโรปแล้วก็ไม่ต้องยอมรับว่าไม่ผ่านพอถอยมาในระดับกลับมาที่เดิมที่บุรีรัมย์มันก็ผ่านสบายเอ๊ะมันต้องขยับไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า อ่าอ่า ตรงกลางระหว่างไทยกับยุโรปเนี่ยผมว่าก็ต้องญี่ปุ่นนี่แหละอ่ะคุณวัชระบอกว่า
เออ
แบงค์ฟอร์มแบบเนี้ยมีโอกาสไปเจลีกไหม มีคนนึงก็บอกว่าไปเจลีกก็นั่งแน่โดนดองแน่ไปซาอุดีกว่าไหมโอ้ซาอุนี่มันก็ ผมว่ามัน
โหด
ยากนะโหดกว่านะด้วยความสามารถของผู้เล่นที่มาจากยุโรปราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ
มันโหดนะ
แล้วสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่ของซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ยากกว่าญี่ปุ่นในมุมมองผมนะอือฮึแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ว่า จะมีทีมไหนสนใจเปล่าเราไม่ยังไม่เห็นทีมจากซาอุดิอาระเบียแสดงความสนใจนักเตะไทยเลยอ่ะแต่ญี่ปุ่นมันมีความสนใจเหล่านั้นอยู่ไงอือฮึ
ใช่ใช่ ใช่มันยังไม่เข้าตาเขาเนาะผมว่า
อืมใช่อือฮึ
ก็ต้องรอดูเพราะว่าเม็ดเงินเขาใหญ่มากนะครับเม็ดเงินของซาอุเนี่ยใหญ่กว่าเม็ดเงินของเจลีกมาก
อ่า
ขณะที่เจลีกเนี่ยมันยังมีโควต้าของอาเซียนให้ได้เล่นอยู่
อ่า ครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเป้าหมายว่าทำตลาดในอาเซียนนะครับ ซาอุดิอาระเบียมันไม่มีไอเดียตรงนี้เลยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเขาคือต้องการความสำเร็จในการแข่งขันผลงานของสโมสร
อืม ซุปเปอร์สตาร์อย่างเดียว
ซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวมันคนละแนวทางกันนะครับโควต้าก็อาจจะยากถ้าไทยต้องไปเล่นในโควต้าต่างชาติเลยที่ซาอุนะไม่ที่มีโควต้าอาเซียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ใช่ครับ
คุณอัตติกแมนบอกว่าดูเก้ายังเล่นให้ไทยไม่ได้เลยครับเขาหยุดเล่นให้ออสเกิน2 ปีแล้ว
เล่นให้ไทยไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ติดเรื่องอะไร
ไม่จริงๆแล้ว
เขาเล่นทีมชาติเหรอ
มาซาดะอิชิใช่อิชิอิ รู้สึกว่าเกิน2 ปีแล้วนะแต่ว่ามาซาดะอิชิก็ไม่เคยเรียกและครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เราก็เห็นว่าเขาก็ลงทะเบียนในโควต้านักเตะต่างชาติด้วย อืม
คุณดีจังว่าไปยะโฮครับได้เล่นได้เงิน โหผมว่าคุณเนวินเนี่ย รวยกว่า เจ้าของทีมยะโฮนะ แล้วน่าจะจ่ายหนักกว่าด้วยนะ
<chuckles>
ถ้าไปยะโฮเนี่ย
ใช้เงินเองได้นะอืม
ไปยะโฮเนี่ยอย่าไปเลยนะฮะ มาตรฐานก็ไม่ได้เหนือกว่าวันนี้บุรีรัมย์ก็ชนะ คือนักฟุตบอลเวลาจะไปค้าแข้ง
ใช่
ย้ายทีมไปต่างหรือไปต่างประเทศเนี่ยมันมองอยู่ 2-3 อย่างหนึ่งคือความท้าทายนะครับ
ครับ
อาจจะต้องเป็นลีกที่ใหญ่กว่าเป็นทีมที่ใหญ่กว่าอันนี้ความในแง่ของฟุตบอลนะ
อ่า ใช่
สอง
ครับ
มีรายได้สูงกว่านะครับ อ่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้า คุณ อาร์ติกแมนบอกว่าให้ไปยะโฮเนี่ยนะฮะ คุณอาร์ติกแมนหรือใครอ่ะ คุณดีจังบอกว่าให้ไปยะโฮเนี่ย ยะโฮไม่ได้เป็นลีกที่ใหญ่กว่าเลยนะครับเล่นในเอ็มลีกมาเลเซียก็ไม่ได้เหนือกว่าไทยลีกนะครับ
อืม
พอยะโฮขึ้นไปเล่นในระดับเอเชีย ACL มันก็เป็นระดับเดียวกับบุรีรัมย์แล้ววันนี้ก็แพ้บุรีรัมย์ด้วยเพราะฉะนั้นในแง่ฟุตบอล
อ่า
ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่า
ครับ
ในแง่ของเงินลองกลับไปดูนะครับผมไม่แน่ใจเท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าบุรีรัมย์เนี่ย
อืม
จะใช้เงินแล้วก็ให้เงินเดือนสูงทุ่มมากกว่ายะโฮอีกนะ
ใช่ตัวต่างชาตินะ
สุลต่านบรูไนสู้ไอ้สุลต่านมาเลเซียสู้ไม่ได้อ่ะ
ใช่อ่าใช่
ฮะแล้วจะไปทำไมนะครับอยู่บุรีรัมย์กินข้าวเหนียวส้มตำถ้าเทียบกับยะโฮนะสะดวกกว่า คุณอาวาโมบอกว่า จักรพันธ์มุ้ย จานอิไม่เลือก อ๋อแก่นะครับในรายของ ที่เมื่อกี้พูดกันนะครับดูเก้านะฮะ
อืมอืม
คุณนครินทร์นี่เขาพูดเรื่องเจลีกอย่างเดียวเลยคือก็ขออนุญาตข้ามก่อนเพราะว่าเราคุยกันเรื่องเนี้ยเขาจะเป็นแนวนี้นะจะมาคุยเรื่องอื่นถ้าใครเขาคุยเรื่องหนึ่งเขาจะคุยเรื่องสามคุยเรื่องสองเขาจะคุยเรื่องสี่อะไรเงี้ยนะครับขออนุญาต
<chuckles> <chuckles>
คุยเรื่องเดียวกันนะ คุณเลสบอกว่าดีออนคูยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย หมายถึงบุรีรัมย์เหรอครับ
ดิออนคูเหมือน
หมายถึงใคร
ญี่ปุ่นเขาซื้อตัวไปนะ
ใคร
เขาจ่ายไม่ได้ไม่มีปัญญาจ่ายนะเขาจ่ายมา2 ฤดูกาลแล้ว
คุณเนวินไม่ คุณเนวินบอกว่าวันนั้นผมฟังเขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือมันไม่จำเป็นต้องปั้นเด็กไทยขายก็ได้ ปั้นตัวต่างชาติขายก็ได้มันเป็นธุรกิจฟุตบอลเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่
คือบางทีเนี่ยเขาไม่เอานักเตะคนไหนไว้ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงินจ่ายนะแต่ถ้ามันขายแล้วมันได้ราคาดีหรือขายแล้วมันทำให้
ใช่ครับ
ทีมของเขาไม่ได้เสียหายมากเขาก็ขายนะฮะ เวลานักเตะไม่อยู่เนี่ยอย่าไปมองว่าไม่มีเงินจ่ายอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
คุณฟรีแมนคิมบอกว่าสวัสดีค่ะกดไลค์เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับคุณธรเทพบอกว่าหมายถึงยะโฮอ่ะฮะ
ครับ
คุณบีมบอกว่าพี่แบงค์โหดจัด คุณกบชก กอบโชคขออภัยกบชก <laughs> น่าจะหมายถึงยะฮูครับ อ๋อยะโฮ ยะโฮยะโฮไม่ได้เขียนอย่างนี้นะอันนี้เขียนยะฮูยะฮูนะฮะ หมายถึงว่าไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาจ่ายค่าตัวใช่ไหม คุณหมอกควันและสิทธิภาพบอกว่าดูเก้าเล่นกับทีมชาติไทยไหมฝากนักข่าวถามหน่อยจะได้เลิกหวัง คือดูเก้าเนี่ยจะบอกว่าหนึ่งเอกสารต้องพร้อมนะครับต้อง
อืม
ไม่ได้เล่นออสเตรเลียนานเกินกำหนดเวลาแล้วก็
ครับ
เอกสารพร้อมอ่ะข้อหนึ่งนะข้อสองเนี่ยพร้อมอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีความอยากเล่น
อิชิ ใช่ใช่
มีความอยากเล่นไม่พอนะ โค้ชต้องเลือกด้วย มันไม่ได้ว่าดูเก้าอยากเล่นไหมอยากเล่นแล้วเดินเข้ามาได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ถูกถูก ผมไม่รู้ว่าติดข้อไหนนะแต่ว่าถ้าดูจากตอนนี้เนี่ยน่าอาจจะติดข้อที่3ก็ได้ คือมาซาอิชิยังไม่อยากใช้อะไรเงี้ยอืม
ครับ คุณปิยพลบอกว่าคู่พี่น้อง สู่เล่นดีนะครับ
อืมอืม
คุณชัยรัตน์
อ๋อกองกลางเขาอืม
บอกว่า อยู่23นอกจากจุดเบลกับเอราวัณแข้งต่างแดนไหนจะมาอีก ผมว่าเขาก็สแกนหาเรื่อยๆนะ
<chuckles>
อยู่ที่ว่าจะไปเจอใครและใครมันจะพร้อมใจมานะฮะ เจ้าอะไรนะแม็กซิสเดโยU17ของแมนยูเนี่ย
สิทธิ์ อ่าครับ
อันนี้ก็มีข่าวว่าแมนยูไม่ให้มาละบอกว่ามาแล้วไม่ได้อะไร
<chuckles> ปั้นคือตอนนี้เนี่ย แฟนบอลกลายเป็นไปโฟกัสนะพี่ปูไปโฟกัสลูกครึ่งไปโฟกัสนักเตะไทยที่เป็นลูกครึ่งแล้วอยู่ยุโรปอะไรเงี้ยแต่ลืมไปเลยว่าวันนี้เนี่ยลีกในเมืองไทยเนี่ย
ขอลูกครึ่ง ขอลูกครึ่ง ครับ
หาตัวไม่ได้พี่ปูหาตัวไม่ดีนักเตะ แฟนบอลเรียกร้องไม่ค่อยจะเรียกร้องU23หาใครบอกว่าหาเพิ่มไม่ได้แล้วในเมืองไทยพี่ปูต้องเป็นลูกครึ่งอย่างเดียวละ
พยายามเมืองนอกมา
ไปเอาเมืองนอกมาไปเอาลูกครึ่งไปโอนสัญชาติมา
เออ เออโอ้แต่ชาติที่คนไทยก็ไม่ยอมรับอีกนะเอาจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เอาลูกครึ่งอย่างเดียวก่อน
ครับ
คุณแบ็กวาวบอกว่าลูก ดูเก้าติดข้อลงเล่นเกิน3นัด คุณเดอะนอยบอกว่า
อืม
ประตูบุรีรัมย์สุดจัดนัดนี้ลูกไม่น่าเซฟก็เซฟได้เหลือเชื่อ คุณวศินทร์บอกแบงค์มันเก่งเกินเด็กไทยละ คุณเดอะเบนซ์บอกว่าแบงค์ได้ MVP คือคนยอมรับอยู่แล้วผมก็ยอมรับผมชอบนะผมชอบ
อืม
สุพนัทเนี่ยนะครับผมว่า เขามีสัญชาตญาณในการเป็นกองหน้าดีและยิงลูกแบบเหลือเชื่อได้บ่อยๆเห็นตั้งแต่ตอนอายุ16อะโย คือฟุตบอลเนี่ยกองหน้าเนี่ยมันจะต้อง นอกกรอบหน่อยนะไม่ใช่ตามสเต็ปอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ถามว่าแบงค์เนี่ยจะไปอยู่ในจุดที่บอลมันไป อันนั้นเนี่ยเซนส์มันต้องบอกนะ แล้วเขาก็ทำได้ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะทำทุกสถิตินะครับผมว่าก็เก่งเกินคนไทยแต่ว่าไปที่อื่นน่ะ
ใช่
มันจะ มีพื้นที่ไหมมันมีบทเรียนไงขนาดโอ้ยอย่าว่าแต่เราว่าเลยคุณเนวินก็ยังบอกเลยว่า
อืม
อยากไปญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเอาใครไปวะนะสุภโชคยังนั่งเลยใช่ปะ
อืม อ่ะ
ไปยุโรปเนี่ยสุพนัทก็ดีที่สุดของเขาแล้วอะแล้วเขาจะเอาใครไป
ก็ยังนั่ง
อืม
ใช่ใช่
เออ อืม
ใช่สลักเคยไปเกาหลีก็ไม่ได้รับโอกาสเออ
อ่า
คือเขาก็พยายามคือเขาพยายามหลายรอบจริงๆแล้วเนี่ยแฟนบอลเราเห็นเนี่ยเราคิดได้หมดนะพี่บูว่าคนนั้นจะไปคนนี้จะไป
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ หน้าไปนู่นหน้าไปนี่
เตะไทยหลายๆคนใช่บีจีพยายามส่งไปหลายๆคนก็นั่งสำรองไม่มีชื่ออะไรเงี้ยมันเป็นกลายเป็นส่งนักเตะไปแล้วนักเตะบอบช้ำกลับมา
อืม มันไม่ใช่ว่าพอไปแล้วไม่ได้ลงแล้วพรุ่งนี้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับได้เลยนะครับสัญญาณเป็นปีนะครับมันต้องนั่งเป็นปีนะ
ใช่ใช่ อ่าใช่
แล้วพอนั่งเป็นปีเนี่ยความมั่นใจความอะไรฟอร์มมันก็หายไปหมดอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องคาดหวังไอ้คาดหวังจะไปเค้นคอเขาบอกว่าไปแล้วต้องได้ลงนะมันก็ไม่ได้อีกอะถูกป่ะ เพราะว่าฟุตบอลมันก็ต้อง
ใช่ใช่
วัดกันที่ความสามารถนะครับ คุณสมนึกบอกว่าสุพนัทได้ใจจริงๆกว่าคนเยอะมากคนชมเยอะมากนะครับ คุณอีดิกบอกว่าอยากให้บุรีรัมย์ train ทุกคนให้เป็นสุพนัทคือโลกมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย
<chuckles> ใช่
บีจี train ทุกคนให้เป็นชนาธิปหรือประเทศไทย train ทุกคนให้เก่งแบบสุพนัทชนาธิปธีรทรมันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับมัน
อืม
เนี่ยผมเห็นนักกีฬาหลายๆคนนะ อย่างวันก่อนเนี่ยนะครับผมดู กอล์ฟโย จีโน่อะนะครับ
ครับ
โบจีโน่เนี่ยนะครับมือหนึ่งโลกนะครับ
อืม
ปรากฏว่าหลุมสุดท้ายนะครับ นำอยู่นะหลุมสุดท้ายออก4พัต โอ้โห
เป็นต่อเข้าบานเลยนะ
คนเข้าไปคอมเมนต์
เออเป็นต่อเข้าบานเลยนะอืม
เข้าใจ คนบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องไปฝึกจิตใจต้องไปนู่นต้องไปนี่เป็นอย่างนี้บ่อยอะไรเงี้ยนะนี่มือหนึ่งโลกนะครับ
ครับ
แล้วจบที่ 2นะครับ
ใช่
แล้วที่สำคัญก็คือว่าปีนี้เข้าท็อป
ถูก
10 มา11 รายการแล้วนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้ทำได้แบบนี้ทุกคน แล้วก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนวิธีแล้วมันจะทำได้แบบนั้น เหมือนที่ท่านบอกนี่แหละว่า ให้ไป train แบบสุพนัทมาหลายๆคน มันทำได้อย่างนั้นก็ดีเลยครับ มันต้องมีปิยพงศ์10คนธีรศิลป์10คนมาตั้งแต่อดีตแล้ว มันขึ้นอยู่กับในหลายๆเรื่องครับ
ใช่ ใช่ครับมัน ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการจะปั้นนักเตะแต่ละคนให้ติดทีมชาติเนี่ยมันยากนะพี่ปู
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะทีมชาติไทยเนี่ยลองย้อนกลับไปบอกว่าจะปั้นสุพนัทให้ได้10คนเนี่ยถ้าเป็นนักเตะต่างชาติมีโอกาสปั้นได้ดิให้เป็นสุพนัทเนี่ย
<chuckles> อืมอืม
แต่พอเป็นนักเตะไทยเนี่ยโควต้ามันลงน้อยกว่านักเตะต่างชาติอ่ะจะไปลงยังไงล่ะ
อืม อันนี้เรื่องโควต้าอันนี้เรื่องโควต้าเรื่องต่อมาเรื่องต้นทุนในตอนเด็กอ่ะ
อ่า ใช่
ไปหาเด็กที่เก่งเท่าสุพนัทตอนเด็กอ่ะมันก็ยังหายากเลยคือประชากรมันน้อยกว่าประชากรผู้เล่นน่ะใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ใช่
แล้วการ มีกี่คนอาจจะมีคนเก่งเหมือนสุพนัทนะแต่พอ
ใช่
14ติดยา15ติดหญิง มีวินัยไม่พอมันก็ไปไม่ได้อีกอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปสร้างแบบสุพนัทเนี่ย
จบจบ <chuckles> จบ ทุก
โหมันต้องสร้างหลายอย่างนะ มันต้องพ่อแม่ช่วยสร้างนะครับ
ใช่ใช่ อ่า
สโมสรช่วยสร้าง นักกีฬาต้อง
ครับ
100% โอ้ยมันยากนะครับ
แล้ว
แต่ก็อยากให้เป็นอย่างนี้เยอะๆนะ
ยี ยีนอีกอะพี่ปู ยี
DNA
นของ
ความสามารถอืม
DNA อีกล่ะ เราเห็นเลยว่าอ่ะ
อืม
ไมคอนเนี่ยเกิดบราซิลมาโตเมืองไทยยังเล่นบอลอยู่ในเมืองไทยเราก็ตบมือให้ว่าโอ้โหเมืองไทย
อ่า อืม
ไปกับนักเตะไทยไปฝึกบาเยิร์น2 คนเขาเลือกไมคอนไว้คนเดียวนักเตะไทยกลับบ้านอ้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ปู
อืม เออ เออ มันเป็นเพราะอะไร
<chuckles> มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ทั้งที่ฝึกในเมืองไทยมานะ
ฝึกเหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่ายีนอีกอ่ะลูกบราซิล
เล่นสนามเดียวกัน อ่า
เป็นลูกบราซิล
อ่า
มันแตกต่างด้วยสรีระด้วยอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ
<chuckles>
เรื่องปั้นเด็ก SCB ผมว่าดูพอๆกับบุรีรัมย์แล้วนะช่วงหลังๆคุณหมอกควัน ก็เขายังเป็นเด็กเล็กอยู่นะครับ อ่าฮะแต่บุรีรัมย์เนี่ยมันเห็นผลผลิตแล้วไง
อืมใช่ใช่
อ่าฮะ คุณชัยรัตน์บอกว่าก็อินโดเวอ่ะมันเห็นผลชัดนะครับถ้าสมมุติว่า เราได้เวนี้จะได้ไปบอลโลกทั่วโลกเขาก็ยอมรับคนไทยมากขึ้นและก็กล้า ที่จะซื้อตัวไทยไปเล่นแต่ถ้าตอนนี้เขาอาจจะยังดูถูกเราอยู่ ไอ้เรื่องเนี้ยพูดกันไม่จบหรอก3 วันก็ไม่จบเรื่องโอนสัญชาตินะ
ครับ
เออ
อืม
นะครับอ่ะในมันมีเหรียญมีสองด้านเสมอ โอนสัญชาติมีข้อดีเยอะแยะเลยอย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้คุณชัยรัตน์บอกอ่ะมันทำให้เราไปบอลโลกอย่างทันท่วงทีไปบอลโลกแล้วทำให้
ครับ ครับ
ชาติต่างๆรู้จักเรานะแล้วก็จะเชื่อใจจะไว้ใจอะไรเงี้ยจะซื้อตัวเราไปเล่นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็มุมหนึ่งแต่มุมที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับการโอนสัญชาติบอกปิดการปิดโอกาสทีมนักเตะในประเทศนะ
อืม ใช่
สองไม่ภาคภูมิใจอันนี้คือในมุมอีกมุมหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสองมุมเนี่ย มันมองได้ทั้งสองด้านนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ
ชอบแบบไหนใช่ชอบแบบไหนเลือกเลย
แบบ อ่า อ่าอ่าอ่าอืม
อ่าอ่า
คุณ หนุ่มหรือเปล่าฮะคุณนอมหรือหนุ่มนะฮะเขาบอกว่าแบงค์เก่งจริงตั้งแต่เด็ก เคยดูคลิป ต่างๆยอมรับครับ ก็จริงๆเขาเก่งจริงนะครับแต่ว่า ไอ้การเก่งจริงของเขาเนี่ยที่จะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันไม่ได้ว่าเก่งตั้งแต่เด็กแล้วโตมาแล้วจะเก่งเลยนะหลายๆคนที่เก่งตั้งแต่เด็กแล้วก็หายไประหว่างทางก็มีเยอะนะครับ
อืม
ซึ่งการฝึกซ้อมการ พัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเห็นนะคนจะเห็นตอนลงเล่นเนี่ยนะครับหลายๆคนที่วิพากษ์วิจารณ์นักกีฬา อาจจะแทบจะไม่เคยเห็นเลยว่าชีวิตเขาต้องอดทนขนาดไหนพยายามขนาดไหนร้องไห้มากี่ครั้ง คุณคิดดูดิว่าสภาพจิตใจแบงค์ตอนไป อยู่ยุโรปไปอยู่เลสเตอร์ไม่ได้ลงไม่ได้
อืม
มีโอกาส เขา จะต้องทนเหงาทนหนาวทนคิดถึงบ้านยังไงบ้าง
อืม
ไม่ค่อยมีคนเห็นมุมนั้นนะ แต่พอวันที่เขาสามารถกลับมาได้เนี่ยคนบอกว่านี่เก่งเก่งตั้งแต่เด็กๆเก่งตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่เก่งอย่างเดียวมันต้องมีเรื่องของความอดทนนะครับเรื่อง ความมุ่งมั่น passion ที่เต็มเปี่ยมนะครับ ก็ชื่นชมนะในวันที่เขาประสบความสำเร็จอยากให้เขาประสบความสำเร็จเพราะว่านักกีฬาทุกๆคนอ่ะ มันลำบากกว่าจะมาถึงจุดนี้ คุณคิดที่ครับบอกว่าแบงค์แบกอายุเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยเหมือนที่ญี่ปุ่นทำนะครับ คุณปรีชาบอกว่าโอนสัญชาติก็เหมือนเอาอาหารสำเร็จรูปครับแค่ฉีกซองก็กินได้เลย แต่ในอนาคตยาวๆไม่ดีกับเยาวชนก็นั่นแหละฮะก็เป็นมุมมองนะที่มันอาจจะแตกต่างกันคุณมิสเตอร์บีว่าคุณเนต้องเอาไมคอนโอนมาเล่นทีมชาติไทยก่อนครับ คือโอนสัญชาติเนี่ย มัน
<chuckles>
ถ้าสมมุติว่าบุรีรัมย์หรือคุณเนวินเนี่ย ไปซื้อไมคอนมาไมคอนต้องเล่นโควต้าต่างชาตินะ
อ่า
เพราะเขาไม่ใช่สัญชาติไทยนะครับไอการจะจับโอนอะไรง่ายๆเนี่ยมันมีกฎหมาย
ถูกถูก ใช่
ของประเทศไทยที่มันมีตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วแหละนะครับมันมีเงื่อนไขข้อต่างๆสำหรับผู้ที่จะเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ผมก็เล่าไปหลายครั้งละ ซึ่งหลายๆคนพยายามนะขนาดสสบุญยิ่งนิติกาญจนาเนี่ยนะครับเขาก็คน ดังการเมือง ที่แฮงค์อนุชานาคาสายก็ระดับรัฐมนตรีนะเขาก็พยายามจะช่วยนะ แต่บางทีมันก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขไม่เข้าระเบียบไง
อืม
ก็ ไม่รู้ว่า คุณเนจะทำได้หรือเปล่า แต่คนอื่นเขายังทำไม่ได้อะนะครับ คุณบีมบอกว่าเราเป็นแบงก์ก็คงอยู่บุรีรัมย์นี่แหละดีแล้วได้เล่น ACL ด้วยดีกว่าไปนั่งที่ไหนก็ไม่น่าไปนะฮะ ผมชอบตอนแบงค์ไม่มีบอลวิ่งทำทางอย่างดีเลย คุณดีจังคุณแอชล่าบอกว่าถึงจะโอนแต่ถ้าไม่ทำรากฐานให้ดี ไม่มีระบบฟุตบอลที่ดีสุดท้ายก็ไม่ยั่งยืนครับอันนี้ใช่เลยนะฮะ คุณพีเคว่ายกเว้นไมคอนได้ครับเพราะคือไทยแท้โตที่ไทยอยากเล่นให้คนไทยพูดไทยได้
ครับ
คือเราอะยกเว้นได้ แต่ว่า
อืม
ในตามกฎหมายเนี่ยมันยกเว้นไม่ได้ไงใช่ป่ะ
ใช่
สำหรับคนคนหนึ่งอะนะครับ
ถูกถูก
จะไปบอกว่าไอ้คนนี้พูดไทยได้คนนี้ชอบกินอาหารไทยคนนี้คนไทยรักไม่ใช้กฎหมายข้อนี้ได้ไหม
<laughs>
มันทำไม่ได้ไงอือฮึ อ่ะโอเคนะครับคุยกันประมาณได้ครึ่งชั่วโมงสบายๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราสัญญาว่าเราจะกลับมาไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ในฟุตบอล108ของเราทั้ง
ครับ
YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์กีฬาอาลินะครับนี่อาลิเสื้อผมใส่ภาษาไทยนะฮะ
อืม
ลูกฟุตบอลมอร์เทนนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างและไทยถาวรวัสดุก่อสร้างวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ